ดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยนะครับ ครับวันนี้เรา มาขอแนวทางนะครับ ปู่ ธุดงค์กลางน้ำนะครับ FC ครับ งวดที่แล้วก็หลุดนะครับน้อง FC เนาะครับแต่ไม่เป็นไรครับยังตามให้เหมือนเดิมนะครับผมยังให้กำลังใจปู่เหมือนเดิมนะครับ เพิ่งจะหลุดนะครับ ปู่ก็นู่นนะครับ กำลังพายเรือมาจากกุฏินะครับเนาะครับแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับ FC ครับ นะปู่บอกว่าต้องกราบขอโทษขออภัย FC ด้วยนะครับผมที่หลุดนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ FC เนาะเรายังให้กำลังใจปู่เช่นเคยนะครับอันนี้ก็เป็น ความลำบากอีกนี่นะครับผมปู่ต้องพายเรือมานะครับ วันนี้เราจะมาขอแนวทางปู่ด้วยนะครับผม นะปู่มาแล้วนะครับ โอ้ปู่ระวังเรือ
ว้า ระวังนะ
ติ
ระวังเรือ ไปนะปู่
เรือลอยหนีเด้อปู่
โอ้ย
มันจะไหลไปเด้
ครับ
ค่ะ
เอาปู่
เปียกเบิดแล้วค่ะ
กุฏิที่ปู่มาเมื่อกี้ ท่านให้เลขแม่นเหรอครับปู่
ถ้านอนอยู่หั่นก็เขาประจำมันสิเรียกนะ
อืม
โอ
มั้ นบ่เข้าช่วงมาย้ายหม้องนอนนี่แหละ
โอ้
อื
ถ้า
ม
เพราะว่าอยู่กับอัน
ไปบ่ได้เนาะน้ำท่วม
ครับ
เจ้าที่เจ้าทาง
ค่อยๆเด้อปู่
อันผู้คนอารักขาอยู่หั่น
โอ
คือ้จังว่าปู่ฝันล่ะค่ะปู่
ครับเอากราบนมัสการปู่นะครับผม
แล้วก็
นมัสการค่ะปู่
เรื่องบ่ต้องนั่งสวดดอกเพราะว่าฝันเอาก็ได้อยู่
โอ
อ้าว
้
ฝันเอา
ฝันเอาก็ได้เหรอครับปู่
แสดงว่าปู่ฝันแม่นบ่เลขที่เขียนให้
มัน ผิดมานอนอยู่หม้องนี้บ่ฝันจักเทื่อบัด
ไปเดินตามปู่ไป
ว่ากันนั่งรถลงไปนอนก็สิลุยลงไปนอนพุ่นน่ะ
โอ้ ไปเดี๋ยวเดินตามปู่ไปนะครับ อันนี้ปู่ก็นอนที่กุฏิอันนี้แหละครับปู่
นอนนี่แหละ
โอ้
แต่ว่าขึ้นมานี่แล้วว่าฝันบ่คิวแต่ว่าอยู่กลางน้ำฝัน
เอ๊ะค่ะ
มันก็สิ ฝันไว้ซะก่อนหาเที่ยเพิ่นมาเฮ็ดดอกหาเที่ยบ่เข้ากันนะ
โอ้เลขปู่ฝัน
อืม
แนวทางก่อน
ครับ
ปู่ฝันว่าจังไดค่ะปู่
ก็ความฝันมันก็บ่นั่นดอกมันบ่แน่นอนดอกเราก็ คิดว่ามักตัวนี้เราก็เขียนไว้ซะก่อน
โอ
โอ้เลขมัด้ปู่นะ
เลขมักปู่เหรอครับผม
เลขมักปู
ก็มักอยู่
อืม ขออนุญาตนะครับปู่ โอ้เมื่อกี้
เออ
ไปถ่ายแทบไม่ทันเลยครับปู่พายเรือ
ปู่คือพายเรือไว้แท้
ไปที่กุฏิเหรอครับผม
พายเรือ
พายไป
เพิ่นว่าทัน
โอ้ ครับ
บ่แห้งเด้อเพิ่นบ่ยินได้อองค์กร
พายเรือไปที่กุฏิเหรอครับปู่
พายไปพุ่นล่ะก็ไปเอาอัน เพิ่นบอกว่าเบิ่งหินอันนี้นะก็เลย
หินอะไรครับปู่
หินอันจักหินหยังบุ
โอ้เป็นหินนะครับ
หินมาทั้งภูทั้งผาพุ่น
หินมาจากภูจากผา
เอาคืออันเหล็กไหลแท้ล่ะดำๆเนาะเอาก่อนเนาะ
โอ้
อยากไปอยู่
เนาะ
คล้ายๆเนาะ
ภูกัน
อืม
ไหน
ใช่ไหมหินคือคล้ายๆเหล็กไหลแท้เนาะ
นี่นะครับ
มันบ่แม่นดอกเหล็กไหลบ่มาว่าง่ายๆดอก
อันนี้เป็นหินธรรมดาเนี่ยนะเนาะ
เออเป็นหินอุกกาบาตหินนั่นซื่อๆนี่ล่ะ
โอ้
เสียพระเพิ่นว่าอยากมาเบิ่งว่าซั่น
โอ้เซียนพระอยากดู
โอ้เป็นจั่งใดค่ะเซียน
เอาให้เซียนพระดูก่อนเนาะ
คือเก่าล่ะผมก็บ่รู้จักคือเก่าล่ะ
ครับ
<laughs> อยากเบิ่งกันนะ
เบิ่งได้ก็บ่นั่นนี่ของผมก็ไม้เป็นหินหินเป็นไม้
โอ้ไม้เป็นหิน
โอ้ไม้เป็นหิน
เอาเบิ่งแม่เอาไปเอาไปตายเบิ่ง
เอ้าไม้อีหลีตัวละนี่
โอ้ ขอชมหน่อยนะครับขอชมหน่อยนะ
เอาอีหลีอีหลี
คันเบิ่งคักๆก็เป็นไม้คักๆคือเป็นหิน
เออ มาเบิ่งนำแหน่
โอ้
เอาด้าน
หินเป็นไม้ไม้เป็นหิน
เอาทั้งด้านหลังพร้อมด้านหลังพร้อม
มีพระแหมหันทางพระมาแหม
เออมีพระด้วยเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาทั้งด้านหลังพร้อม
เดี๋ยวขอถ่ายหน่อย
อืม
กระจายด้วยกัน
ของแปลกหาเบิ่ง
นั่นละไม้
โอ้มันคล้ายๆไม้เนาะ
ยาก
แต่ว่าคันจะว่าไม้ก็เอาไปใช้ไฟมันก็บ่ติดมันก็เป็นหินคือเขา
เออเป็นหิน
แต่ว่าหินมันก็เป็นไม้คือเขา
โอ
มันหลายร้อยปีอยู่
้
ถ่ายในโอปอ
เอา
มันจะหลายร้อยปีอยู่
ครับผม ก็ได้ยินปู่ได้ยินเสียงปู่ว่าฝันนะฮะฝันก็เลยตั้งกล้องแทบไม่ทันเลย <laughs> นะครับ อืม ปู่บอกว่าอะไรป้ายแดงป้ายแดงนะครับปู่
ปู่ให้ไปออกป้ายแดง
เนาะ
<laughs> ปู่ว่าให้ไปออกป้ายแดงตีเลขที่เขียนให้
โอ้ให้พรเพิ่นให้พรเพิ่น
โอ
ให้พรเพิ่นไปออ้กป้ายแดง
เพิ่นว่าบ่มีรถขี่มาหาปู่ว่าซั่น
ครับเอาใกล้ๆปู่เลย
อวยพรให้มีรถป้ายแดงเด้อเลยว่า
อืม
โอ้
จ้า
อวยพรให้เพิ่น
อวยพรให้เพิ่น
อวยพรเพื่อให้ได้ป้ายแดงเนาะ
เนี่ยแม่เพิ่นนั่งอยู่เนี่ยเพิ่นว่าบ่มีรถขี่มา ก็เลยว่าสิอวยพรให้มีป้ายแดงขี่มาเด้องวดหน้าก็เลยว่า
ครับผม
โอ้สาธุพรืปู่ปู่ให้พร
อ ม
ให้เลขพร้อม
ขับเป็นบ่เลยว่าจังซี่เพิ่นว่า
ถ้าได้ป้ายแดงแล้วสิคะเป็น
ขับบ่เป็นก็สิอยู่เอา
เอ้า
บ่
ขับบ่เป็นก็สิอยู่เอาตอนนี้แม่ว่า
ปู่ครับแล้ว68นี่คือเป็นนิมิตเหรอครับปู่
เพราะว่าอั่น กะลางเที่ยเราก็เสียบไปเนาะ
ครับ
เสียบไปแต่นิดแต่น้อยก็คิดมักจั่งซี้ก็
อืม
เราก็ฟังเบิ่งซะก่อน
เลขนิมิตปู่ ทีละเล็กที
อันนี้เลขนิมิตบ่
บ่
ละน้อย
แม่นเลขเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ
อืม
โอ้เป็นเลขนิมิต
แต่ว่าเลขเฮ็ดเอานี่อาจารย์ฟังเล่าวสิมาเฮ็ดบ่จ้า
ก็ปล่อยให้เพิ่นเฮ็ดก่อน
เฮาก็มาเบิ่งใส่กันเนาะ
เพิ่นห้ามแล้วว่าอย่าฟ้าว
มันยังหลายมืออยู่ดอก
ยังหลายมืออยู่ดอก
โอ้จ้าบ่เป็นหยัง
เพิ่นสิช่วยเพิ่นสิมาช่วยสร้างเพิ่นว่า
โอ
โอ้
สา
้ อาจารย์ฝั่งลาวว่าจะมาช่วยสร้าง
ฟังลาวเด้เพิ่นมา
ข้ามคลองมาฟังไทยเลยเนาะ
เพิ่นสิซอยสร้างเพิ่นว่าเพิ่นถาม
เพิ่
ครับ
มา
นสิช่วยสร้างเพราะว่าเพิ่นสร้างสำเร็จมาหลายวัดแล้ว
โอ
บอกเลขแม่น้นี่บ่ปู่
เพิ่นก็เลยสิข้ามประเทศลาวมาเพิ่นนั่งอยู่พู้นเพิ่นคันแขวว่าซั่น
อืม
อย่าจอดรถเด้ออย่าจอดรถคันบ่ฮอดนี่สิบ่ยอมกินข้าวจั่งซี้นะ
ครับ
โอ
เพิ่นก็เลยมาฮอดบาดนี้โอ้ยน้ำตาก็ไหลใส่กัน
้
โน้น้ำตาไหลเลยเหรอครับปู่
เพราะว่า ปู่ก็บ่เคยให้จักคนดอกน้ำตาก็ย้อยปกๆ
อื
อืม
มเป็นคือจั่งรู้จักเพิ่นมาโดนเนาะ
แต่ว่ามันก็เพราะว่า อานุภาพแรงจิตแรงใจเนาะแรงบุญเนาะ
จ้าแรงครูบาอาจารย์
ครับ
ก็บ่คิดว่าผู้เขาเจ้าสิจิตใจบุญเขาเจ้าบากบั่นมาหาปานนั้นก็ดีใจแรง
มาแต่ทางลาว ค่ะ
เพิ่นเอาสาดเอาเสียหมอนเอาหยังมาถวายก็โอ้ยแม่นดีเนาะอัน มาชีมาซ่าก็ได้เพราะว่าเพิ่นมาก็ดี
เพิ่นเห็นทางช่องนี่บ่ปู่
เออเพิ่นมารถสองคันบ่นี่
รถสองคันมาจากเมืองลาว
ครับ
เดี๋ยวเพิ่นสิมาเฮ็ดเลขให้
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นอันราชินีองค์ใหญ่ของอันอยู่ประเทศลาวว่าซั่น
โอ
เพิ่นเว้า
อืม
้
ไปของเพิ่นเนาะเราก็บ่รู้นำเพิ่นว่าเพิ่นเป็นหยัง
จ้ะ
ครับใน
ก็ว่าไปจั่งซั้นเด้อ
จ้ะ
นี่ล่ะรู้จักบ่ราชินีองค์ใหญ่
โอ้ครับผม
อืม
ก็คือนี่เพราะว่า
ค่ะคือเพิ่นมีเหรียญของเพิ่น
อายุ
อ๋อ
เพิ่นสิเฮ็ดเหรียญของเพิ่น
เพิ่นก็ อายุเพิ่นเท่าใดก็เพิ่นว่ามาให้
ลูกเต้า
ครับ
ว่าลูกอันสะใภ้ลูกชายอยู่นี่ล่ะเพิ่นก็มา
แล้วทีนี้ปู่นิมิตได้ตัวไหนครับผม
ยังอยู่เอาหน้าข้อ
นี่แม่ปู่อันนี้แม่หยังนี่
นี่ไหม 686นี่คืออะไรครับปู่
686นั่นเป็นไอ้บนเขาว่าบน
อืม
ปน เขามาเขียนให้เลยบ่ปู่
ฮะ
เขามาเขียนให้เลยบ่
เพราะว่าเพิ่นว่าเลขนี่มันคือจั่งหมุนบ่ไปจักเที่ยว่าซั่นมันยากมันเสียเดียว
อ๋อบน
หมุนบ่ไปจักเที่ย
หมุนบ่ไป
หมุนบ่ไปจักเที่ยเพิ่นว่าติ
อืม
แต่ว่าเราอย่าฟ้าวเล่นนะจัก20 บาท
จ้ะอย่าฟ้าวซื้อหลายซื้อไว้พอ้ฟัง
โอ อันนี้
ห้องท่องห้องท่องบ่
เพิ่นฝัน
เป็นฝันเป็นนิมิตนะครับ FC อย่าเพิ่งสับสนเนาะยังไม่ใช่เลข
อืม ยังไม่ใช่เลขนั่งเหรียญนะแต่ว่าก็น่าสนใจเนาะ
เหรียญนะครับ
เพื่อเป็นแนวทางก่อน
เป็นต่องวดไว้ก่อนเนาะปู่เนาะ
เออมาฮอดกันแล้วก็มันก็มีเลขมีเบอร์ไปจ้า
ค่ะปู่เพิ่นต่องวดให้ก่อนให้เป็นแนวทาง
ใช่ แนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะปู่เนาะ
เออเพื่อมันได้มา
ค่ะ
โอ้ยถ้าเกิดเข้าทุกงวดนี่วัดนี่คนเต็มวัดนะปู่
ค่ะอัน
เออ
เอาพี่น้องชอบจังตามบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะเนาะหรือว่าอยากติดต่อปู่ก็ทักมาทางแอด
แต่ว่าเขาก็ได้กินอยู่เขา แม่ออกมาก็เต็มศาลาอยู่แล้วเ
ครับ
มินได้เด้อ
พราะว่าเพิ่นให้กำลังใจเราจั่งซี้ล่ะ
โอ
ผู้ใดอยากเฮ็ด
้
ผู้มาหลีโตนเราก็เพิ่น
อยากสร้างช่วยปู่ก็โทรหาเบอร์ปู่เบิกทรัพย์เดี๋ยวเบอร์โทรให้เด้อค่ะ
ครับ ก็คือว่าถ้าเกิดFC นะครับผมอยากจะทักหาปู่นะครับก็ทักหาแอดมินได้นะครับผมหลังไมค์นะฮะสำหรับ FC ที่อยากจะได้เบอร์ปู่เนาะครับเดี๋ยวค่อยขอกันหลังไมค์นะครับ FC ครับ ทักมานะครับผมสำหรับแนวทาง พระธุดงค์กลางน้ำนะครับ นี่นะครับปู่ก็พายเรือให้เห็นกันจ่าๆแล้วครับผม <laughs> โอ้พายเรือมาเมื่อกี้จะขอปู่ไปด้วยปู่ไม่ให้ไปปู่บอกว่าเดี๋ยวจม
<laughs> เดี๋ยวเรือสิพายบ่ไป
พายเรือห้ามนั่งนะครับยืนเอา
ยืนเอาแล้วนะ
โอ้เรือ
ปูพายเรือสิ่งขนาดเลย
ครับเอาเดี๋ยวมาขอดูตัวเลขปู่ก่อนอันนี้เป็นนิมิตฝันของปู่นะครับว่าจะเป็นตัวไหนนะครับเนาะ ไป FC ครับดูตัวเลขกันนะครับ เป็นความฝันนะครับเป็นนิมิตฝันของหลวงปู่เนาะ ครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อันนี้ไม่ใช่เลขอันนี้นะครับ เป็นเลขนิมิตฝันเป็นเลขชอบส่วนตัวเฉยๆนะครับผม นี่ครับแคปหน้าจอไว้นะครับ โอ้69ถ้ากลับหัวก็เป็น6699เนาะเบิกทรัพย์เนาะไม่ได้กลับเนาะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ
กลับไหม
ไม่ต้องกลับก็ได้
ไว้เพิ่งกราบเพิ่นบ่ทันได้นั่งเอา
ใช่อันนี้แค่เป็นความฝันเฉยๆครับ
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายจั่งกราบให้ปู่
ก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ FC ครับใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับครับอันนี้ก็เป็นนิมิตฝันของหลวงปู่นะครับผมเกือบจะไม่ได้นะฮะปู่แบบพูดเร็วไปเร็วมากนะครับผมเอา ตามปู่ต่อนะครับ FC ครับผมถ้าเกิด ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะครับก็ยังให้กำลังใจปู่เช่นเคยนะครับยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ